สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามพาเข้าครัวนะคะทำอาหารเย็นตอนนี้5:30ละ อันนี้ย่างอะไรรู้ไหม อันนี้ meatball นะคะ เป็น meatball เจนะ อันนี้สเต็กเอาไปกินกับ อาหารเย็นสปาเกตตี้ หมักหมูไว้หลายวันแล้วก็เลยเอามาย่างนะคะ เดี๋ยวจะพาทำน้ำซอสสปาเกตตี้ง่ายๆนะคะ สูตรง่ายๆ สไตล์มาดามเลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้ สุกละเรา ตั้ง กระทะเตรียมเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ นี่ มาตั้งรอ นี่ค่ะ อย่างนี้นะ เห็นไหม ตั้งกระทะร้อนๆเลยนะคะ วันนี้ ทำรีบๆหิวละ น้ำมัน มะกอกเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรแบบ ง่ายๆสไตล์แบบ คือไม่เหมือนร้านอาหารนะ ถ้าใครหวังว่าให้เหมือนร้านอาหารไม่เหมือนนะคะ เดี๋ยว ขอปุ๊บ ทำกับข้าวย่างหมูไปด้วยนะคะ กระทะให้ร้อนๆนะ กระเทียมสับค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ นี่วันนี้ อยู่เมืองนอกทำอาหารกินเองง่ายๆนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมนะ จริงๆอะต้องใส่เนยแต่ว่าวันนี้ไม่ใส่ ใส่น้ำมันมะกอกก็อร่อยเหมือนกัน สูตรนี้ทำประจำนะคะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากง่ายๆ สูตร น้ำซอสสปาเกตตี้นี่คือเป็นสูตรที่แบบเป็นน้ำซอสพิซซ่าได้เหมือนกันนะคะ สูตรเดียวกันนะคะ อร่อยเหมือนกัน นี่ กระเทียมเริ่มหอมละ เราก็จะใส่ตัวนี้นะคะ เขาเรียกเป็นเนื้อเขาเรียกเนื้อมะเขือเทศ เข้มข้นนะคะ สูตรนี้ไม่ใส่หัวหอมเพราะว่าอีสามีไม่กินหัวหอมนะ ใส่ไปเลยค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ง่ายง่ายเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าว กินข้าวแรงนะคะ ให้กับข้าวแรงเด้อค่ะ เนี่ย มันเป็นแบบเนื้อเข้มข้นเลยนะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ เนี่ย ผัด กับน้ำมันหอมค่ะเห็นไหม ขึ้นนี่ ทำไม ต้องถ่ายอย่างนี้นะคะ กล้อง อัน iCloud โดนแฮ็กค่ะ ตอนนี้ memory ของ Apple ใช้ไม่ได้นะคะ iCloud โดนแฮ็ก ปิดก็คือใช้ได้แค่ถ่ายทั่วไปนะคะ แต่ว่า memory ไม่ได้นะคะ พอผัดแล้วใช่ไหมคะ น้ำซอสค่ะ มะเขือเทศมันจะเป็นน้ำซอสอย่างนี้เนี่ย นี่ tomato sauce อย่างนี้เลยใส่ อันนี้จะผสมน้ำเข้าไปด้วยนะคะ ผสมน้ำเข้าไป น้ำก็ใส่นี่แหละค่ะหนึ่งกระป๋องไปเลยเนี่ย เพราะว่าไอ้ tomato paste มันเป็นแบบเข้มข้นใช่ไหม พอมันถูกน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้เนื้อเนี่ยมันเข้มข้น ถ้าใครชอบใส่ เนื้อบดนะคะ ก็ใส่ตอนนี้เลยนะคะ ก็คั่วเนื้อบดแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศ แต่บ้านนี้กินเจนะคะ เราก็ ไม่ได้ใส่เนื้อนะคะ เพราะว่าสามีกินเจนะคะ กินแบบ vegetarian นะคะ ก็อยากกินอะไรก็เราก็จะแยกทำเนาะ ตักแล้ว ย่างหมูไปด้วย <laughs> อยากกินหมูย่างค่ะ กินเนื้อ ก็เราก็แยกไปเลยนะคะ แล้ว เครื่องปรุงมีนิดเดียวค่ะ เกลือนะคะ ใส่เข้าไปโลด ไม่ต้องใส่เยอะเด้อ เดี๋ยวเค็มเด้อ เกลือน้ำตาลขาดไม่ได้นะคะ บ้านนี้ไม่กินชูรสนะคะ ลืมว่าบ้านนี้ไม่กินชูรสก็ใส่น้ำตาล ยุบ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  ผง ปาปริก้านะคะ นี่ปาปริก้าเนี่ยค่ะ ใส่ไปเลยเทไปโลด ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยได้ผงนี้นะ หอม Parsley flake นะคะ เราไม่มีสด ถ้ามีสดก็หั่นสดนี่ใส่ แบบ เบาๆไปเลย เทเข้าไป และอีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้นะคะ เขาเรียก Italian seasoning นะคะ เนี่ยเป็น herb เป็นสมุนไพรนะคะ มันจะมีกลิ่นหอมนะ ใส่เข้าไป แล้วก็คนคนคน นี่ เพราะว่าสปาเกตตี้มันทำง่ายค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จละ ต้มเส้นไว้ แล้วก็ใส่พริกไทยเข้าไปค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เครื่องปรุงอาหารฝรั่ง ไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะ เฮ็ดง่าย เนี่ยให้มันเริ่มแบบ เนื้อมันแบบเริ่มเดือดอะไรเงี้ยให้เนื้อมันสุก เห็นไหม นี่ แค่นี้แหละ เสร็จแล้ว เราก็เอา meatloaf นะคะ meatloaf หรือ ไอ้ meatloaf เจค่ะเป็นลูกชิ้นเจก็ได้เขาเรียกลูกเนี่ยเป็นแบบ meatball ค่ะ เป็น meatball ที่เรา grill ไว้เมื่อกี้นะคะ ก็เอามาย่างมาใส่เข้าไป นี่ เสร็จแล้วด้วยนี่ แล้วก็ใส่ผงไอ้ ผงชีสนะคะเขาเรียกผง ไอเนี่ยเป็นชีสเขาเรียกผงชีสนะคะ ให้มันเป็นรสนัวมันจะมีความนัวนะคะ เสริมความนัวเข้าไป อาหารฝรั่งโอ้โคตรง่ายค่ะไม่ต้องไปซื้อกินเด้อค่ะ บางคนโอ้ไปกินข้าวร้านอาหารฝรั่ง ทำกินเองไม่ต้องไปเฮ็ดไม่ต้องไปซื้อค่ะ ซื้อแล้วมันแพงเนาะทำกินเองง่ายๆเนี่ย เสร็จแล้วได้นี่ เชื่อไหมว่าเสร็จแล้วได้นี่ ชิมรสค่ะ แซ่บความเปรี้ยวละ เสร็จแล้ว ก่อนใส่เส้นนะคะ ก็ใช้ใส่ชีสเข้าไปอีก ชอบเชดดาร์ชีสเนี่ยชอบใส่ชีสเยอะๆเลย เนี่ยแซ่บ เป็นคนชอบชีส <laughs> ง่ายค่ะเนี่ย ให้มันมีแบบหนึบๆหน่อยเนี่ย นี่เส้นสปาเกตตี้ ต้ม แยกแล้วก็ใส่เข้าไปเลย ผสม แค่นี้แหละค่ะ อาหาร เด้กินได้2 มื้อไปเด้นี่พี่น้อง ประหยัดได้อีก2 วันเลยนะเนี่ย เนี่ย เสร็จแล้วเห็นไหมน่ากินไหม แซ่บแซ่บค่ะ เดี๋ยวเรียกคนชิมมาชิมกัน เสร็จแล้วด้วยเนี่ย เสร็จแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย แค่นี้แหละทำอาหารทำอะไรวุ่นวาย10 นาทีไม่ถึง10 นาทีทำกับข้าวนะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนี่อาหารเย็น อาหารฝรั่งยิ่งง่าย เนี่ยค่ะ เด้อค่ะจะซิมให้เบิ่งเด้อ พี่น้องเลยมา แซ่บละ แค่นี้ ดูสีดูความเหนียวความเหนืดของเขา น่ากินมากนะนี่แหละอาหารเย็น โอเค วันนี้มาดามก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ไปละค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งหมูข่อย น่ากินบ่แซ่บเลยค่ะ ไปละค่ะ